สวัสดีครับพี่น้องครับ สายด่วนหวยเด็ดมื้อนี้มาตามติดตามความเคลื่อนไหวของตัวเลขนะครับ โชคลาภที่วัดจูมศรีพัฒนารามนะครับ ปู่ชีปะขาวครับ นี่ครับ บรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับเนาะ เพิ่นบ่อนุญาตให้ไปถ่ายวิดีโอในจุดพิธีของปู่นะครับ ก็เลยมาถ่ายรอบๆ บริเวณวัดนะครับ ที่เพิ่นจะสร้างศาลาการเปรียญครับ นี่ครับ จากหวยงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 139 นะครับ ออก 391 บ่ครับ ถือว่าถืกนะครับ มีผู้บริจาคละ 10 กว่าล้านครับ นี่ครับ เพิ่นจะสร้างอยู่นี่แหละครับ มื้อนี้ก็เลยมาติดตามตามติดครับ ตามติดติดตามนะครับ ก็มาเจอพอดีครับ เจอเพิ่นกำลังทำพิธีเข้าทรงหรือเทียมนะครับ เป็นพี่น้อง เจ้าพิธีนี่บ่เป็นพระเด้ครับ เป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เทียมอยู่กับปู่ฤาษีนะครับ ห้ามบันทึกภาพ ผมก็เลยนั่งฟังอยู่นำ ละบัดนี้ก็เป็นที่น่าปฏิยินดีครับว่า ตัวเลขนั้นได้แล้วครับ แต่ว่ายังบ่เผยแพร่ครับ สิเผยแพร่วันที่ 31 คืน 31 สิงหาคมครับพี่น้องครับ ต้องติดตามตามติดทางช่องนี้แหละครับ ได้ตัวดีแน่นอนครับ โชคลาภงวดนี้ครับ ปู่ชีปะขาว เพิ่นจัดให้แน่นอนครับ ฝากติดตามครับ คืนที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ปกติดีครับ ฝากติดตามนะครับ ณ วันนี้นะครับ 29 สิงหาคม งวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนี่ยยังบ่ปล่อยครับ ยังบ่มีตัวเลขครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากติดตามนะครับ ติดตามให้ได้ครับ วันที่ 31 สิงหาคม ให้กดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไปเลยครับ เพื่อจะได้ติดตามทันเหตุการณ์ในคืน 31 สิงหาคม ทีมงานสายด่วนหวยเด็ดก็สิมาติดตาม แล้วก็สิแจ้งให้ท่านทราบทันทีนะครับ เพื่อจะได้ทันเหตุการณ์ ใช้ในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ โชคลาภของพวกเฮาครับ เบิ่งจากพิธีกรรมมื้อนี้แล้วนะครับ พิธีกรรมเป็นไปด้วยดีครับ เป็นไปด้วยดีครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ คิดว่าจะสรุปตัวเลขแน่นอนวันที่ 31 สิงหาคมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ